ปั้นลูกทีมยังไงให้ขายดีแบบยอดกระฉูดครับ ตอนนี้หลายๆคนเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทเป็นหัวหน้าทีมทำ MLM เป็น upline นะครับ ขายประกันเป็น หัวหน้าทีม แต่พอเวลาให้ลูกน้องไปขายให้ทีมเซลล์ไปขายกลับขายไม่ได้กลับขายไม่อินทั้งที่เรา train product ไปแล้วนะ เรา train วิธีการขายไปแล้ว แต่มันขาดสิ่งสิ่งหนึ่งครับ ที่คุณยังไม่ได้ train ฮะคุณยังไม่ได้ train ความอินครับ คือคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยที่ฟูมฟักสินค้านี่มา มันรู้สึกอินถูกไหมคุณขายครีม คุณขายน้ำหอม คุณขายสินค้า คุณขายอะไร มันรู้สึกอินกับสิ่งนั้น แต่พอเป็นลูกจ้าง พอเป็นลูกทีมคนเข้ามาใหม่ มันขาดสิ่งนี้ มันขาดความอิน เขาไม่ได้เห็นว่า มันอินอะไร เขาเข้ามาทำเพราะว่ามันได้ตังค์อ่ะ มันยังไม่อิน เพราะไม่อินปุ๊บเนี่ย ความอินมันสื่อถึงกันได้ครับ ระหว่างคุณกับลูกค้าความอินมันสื่อถึงกันได้ ถ้าเขาคิดแค่ว่าเฮ้ยเขาขายเนี่ยเพื่อได้ตังค์อย่างเดียวนะ หรือเขาขายเพื่อตามเวลาอย่างเดียวนะอ้าว5 โมงเย็นแล้วพอแล้วจะเข้ามาไม่เอาแล้วไม่ขายเนี่ยเขาไม่ได้มีความอินกับสินค้าถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาอินกับสินค้าว่าสินค้าเนี่ยมันสามารถไปช่วยลูกค้าได้นะเฮ้ย5 โมงมีคนเคาะประตูปึ้งปึ้ง อยากจะซื้อนี่มากเลยค่ะเพราะว่าอยากจะเอาไปใช้อยากใช้วันนี้เลยเนี่ยถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาอินเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยมัน การที่เขาได้ขายเอาไปหนึ่งชิ้นมันคือการได้ไปช่วยนะครับเขาอาจจะเอาสินค้านี้เอาไปช่วยนู่นช่วยนี่ช่วยนั่นได้ นี่คือวิธีการ คุณจะต้องปลูกฝังความอินถามว่าปลูกฝังความอินยังไง ข้อที่หนึ่งฮะ คือคุณต้องเล่าถึงที่มาว่ากว่าจะได้สินค้าชิ้นนี้มันมาอย่างไงบ้าง ข้อที่ 2 อันนี้ถ้าเกิดทำได้นะครับ ให้เลือกคนที่อินมาเลย ถ้าคนที่อินหรือชอบสิ่งนี้อยู่แล้ว บางทีคุณเลือกจากคนที่เป็นลูกค้ามาช่วยคุณขายเขาอินเขาชอบอยู่แล้วมันง่ายครับ ข้อที่ 3 ครับที่สามารถทำได้คือ คุณต้องทำให้เขาเนี่ยไปอยู่ในกลุ่มลูกค้า ให้เขาไปฟังสิ่งที่ลูกค้าพูดว่าลูกค้าเอาไปใช้แล้วมีประโยชน์อย่างไร เมื่อเขาไปเจอกลุ่มคนที่เฮ้ยใช้ไปแล้วเกิดประโยชน์เฮ้ยใช้ไปแล้วมันดี เขาจะรู้สึกถึงความอินเพิ่มมากขึ้นครับ ดังนั้นนี่คือวิธีการที่จะทำให้ทีมของคุณขายดีคือทำให้ลูกทีมคุณอินมากขึ้นครับ